ชุดอะไหล่เครื่องนะครับให้เพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะครับว่า ถ้าอยากจะได้ของแท้ก็ แท้จริงๆนะครับวันนี้เราก็จะพามาดูนะครับสำหรับอะไหล่เครื่องนะครับในตระกูล โตโยต้า นะครับ รหัสเครื่อง หนึ่ง เค ดี นะครับรหัสตัวนี้ก็จะอยู่ใน วีโก้ นะครับตัวเครื่อง สามพัน นะครับ นะวันนี้ก็คือเป็นลูกสูบกับแหวนนะครับ ที่เป็นขนาดไซส์หนึ่งร้อยนะครับเผื่อใครที่อยากจะรู้ว่า ขนาดไซส์หนึ่งร้อยความโตของมันเท่าไหร่นะครับเราก็เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะเพราะว่าชุดนี้นะครับก็ มีเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ก็ให้จัดส่งให้นะครับก็ขออนุญาตนะครับเอามาอัดคลิปให้เพื่อนๆที่เขาอยากจะรู้เนาะก็ขออนุญาตเอามาให้ดูสักนิดนึงนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นอะไหล่เครื่องนะครับในตระกูล หนึ่ง เค ดี แบบที่ผมบอกนะครับแหวนนะครับก็จะเป็นตัว เอ็น พี อาร์ ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ลูกสูบก็เป็น อาร์ตญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับอันนี้คืออาร์ตแท้ๆนะครับบอกว่า อย่างที่เคยบอกนะครับสโลแกนเราคือ อยากได้แท้ก็คือต้องแท้จริงๆนะครับเดี๋ยวแกะภายในให้ดูนะครับ ข้างในนะครับก็จะบรรจุสี่ลูกแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีสลักแถมนะครับสลักแถมมาให้สี่ตัวแบบนี้นะครับคอนเซ็ปต์ของเราก็คือมีอะไรแถมให้ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวแกะภายในให้ดูนะครับนะฮะ แบบนี้นะฮะ ข้างในก็ตีไซส์หนึ่งร้อยนะครับ นะแล้วก็ดูข้างๆนะครับอาร์ตนะครับแล้วก็ ข้างในนะครับ made in Japan นะครับ นะนะครับแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนแหวนนะครับแหวนจะเป็นตัว เอ็น พี อาร์ ญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวผมเก็บลูกสูบให้ก่อนนะครับสักครู่นะครับ นี่เก็บลูกสูบเสร็จแล้วนะครับแหวนนะครับ ก็คือเป็น เอ็น พี อาร์ ญี่ปุ่นนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับขนาดของมันนะครับถ้าเกิดใครอยากรู้นี่ครับนี่คือขนาดของมันนะครับความโตของลูกก็อยู่ประมาณ อ่าเก้า เก้าสิบเจ็ดมิลนะครับนะฮะนี่ประมาณนี้นะครับเก้าสิบเจ็ดมิลนะครับแต่ที่หัวลูกสูบเขาจะไม่ได้ตีนะครับก็คือมาดูที่แหวนได้นะครับ เก้าสิบเจ็ดมิล หนึ่ง เค ดี ไซส์หนึ่งร้อยเป็น เอ็น พี อาร์ ญี่ปุ่นนะครับนี่ตัวนี้นะครับของเราเชื่อมั่นได้เลยว่าถ้าเกิดใครอยากได้ อ่าอะไรที่แท้ก็ต้องจัดให้แท้จริงๆนะเพราะว่าถ้าเกิดเขาไปตรวจสอบดูแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่ของแท้มันก็น่าเกลียดครับเขาอุตส่าห์ไว้ใจเราแล้วนะครับไปหลอกเขาอีกนี่ ไม่มันไม่ได้นะครับนะครับผมถือคติตรงนี้มากๆครับอะไรที่เป็นของเกรดไหนเราจะบอกกับเพื่อนๆตรงๆเลยว่าเฮ้ยของประมาณนี้เกรดนี้นะนะครับจะได้ทำความเข้าใจกันนะตรงนี้เลยนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมลูกสูบ หนึ่ง เค ดี ไซส์หนึ่งร้อยนะครับผมขอบคุณมากครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ไว้วางใจในการสั่งของเข้ามานะครับ เราก็จะไม่ทำนะครับให้เพื่อนๆผิดหวังนะครับ เพราะว่าเราก็ ยึดมั่นนะครับในสโลแกนของเราคือซื้อแท้ต้องได้แท้นะครับ เราจะไม่มีไม่มีการหลอกนะครับว่าเฮ้ยเอาของที่เป็นแบบแล้วมาขายเป็นแท้อย่างนี้นะครับ ก็คือเราจะบอกเลยว่าเฮ้ยของนี้เป็นเกรดนอกนะของนี้เป็นเกรดนี้นะครับ ตามสโลแกนของเราเลยนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าไม่อยากพลาดในการชมคลิปแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดติดตามนะครับ จะได้รับข่าวสารการเลือกดูอะไหล่แบบนี้นะครับ จะทำให้เพื่อนๆดูทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ